คราวนี้หัวใจว่าแล้วโอเคตอนนี้มันเป็นการแสดงท่าทีเขาเรียกว่าเฉพาะหน้าก่อนเนอะเพราะเพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่ๆแต่ว่าหลังจากนี้ก็เข้าใจว่าทางสมชเองหรือว่าครมเองเนี่ยก็คงต้องดูอีกหลายมิติมากๆอะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อมัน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 หยุดไว้อย่างเงี้ยแล้วมันยังไงต่ออันนี้คือคำถาม
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ว่าจะยังไงต่อไปไง
วันนี้ที่ฟังคุณสุทธิชัยหยุ่นพูดนะคุณ
ค่ะ
คุณสุทธิชัยก็พูดทำนองว่าโอเค ขั้นตอนแรกถูกต้องแล้วแหละที่มันจะต้องฟรีซทุกอย่างไปก่อน หลังจากนี้เนี่ยในขณะที่กัมพูชาเองยังคงปฏิเสธ
อ่า ค่ะ
ว่าเขาไม่ได้ทำ เพราะงั้นกระบวนการในการพิสูจน์
อือฮึ อืม
อ่า มันต้องมีกระบวนการ
อืมอันนี้คือหัวใจ
ใช่ ในการพิสูจน์ว่าเขาทำจริงหรือไม่
ที่ นี่คือหัวใจที่ที่จะบอกว่าเราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ซึ่งการพิสูจน์ตรงนี้จะใช้วิธีอะไร อืมก็มันก็มีกลไกอยู่หลายอย่างคือหนึ่งคือเราพิสูจน์กันเองใช่ไหมคะ
อืม
ก็ด้วยกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละซึ่งมันก็จะดูทั้งบริบทแวดล้อมว่าโอเคเส้นทางถ้าจะเข้ามาทำเข้ามายังไงดูทั้งตัวไอ้วัตถุพยานนี้อ่าว่ามันคือแบบ
อืม อืม ตัวระเบิดอ่าใช่
รุ่นไหนเขาขายกันในปีไหน
อืม
แล้วก็ลักษณะสภาพของมันเนี่ยมันมีอายุเท่าไหร่แล้ว
อ่าฮะ
อะไรเหล่านี้เนี่ยแต่โอเคโบคิดว่ากระบวนการทางวิทยานิติวิทยาศาสตร์ของเราจะทำเองก็ได้
อืม
แต่ถ้าจะให้ดีอาจจะต้องใช้ third party เหมือนกัน
อืม อย่าง โอ เอ ที อะไรล่ะใช่ไหมคะ
อ่าอะไรที่เขาเป็นหน่วยงานหรือว่า
ที่จะต้องมาซึ่งเขาเคยมาเคยมาสำรวจพื้นที่กับเราแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ
ใช่
เอามาอีกรอบนึง
หรือว่าภายใต้อนุสัญญาออตตาวาเรื่องกับระเบิดเองเนี่ยมันมีกลไกอะไรที่เป็นหน่วยงานตรวจสอบหรือเปล่าหรือแม้แต่กระทั่งถ้าเกิดว่าเราจะฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศล่ะ
อืมอืม อืม
ใช้สิทธิ์เฉพาะเคสนี้
ใช่ใช่
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เกิดเกิดความกระจ่างและเป็นที่ยอมรับได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถพิจารณาได้นะ
อืม คือ คือวันนี้เนี่ยโอเค ด้านหนึ่งที่เราเห็นว่ามีการส่งสารแสดงความเสียใจใช่ไหมคะแต่มันก็มีข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
อืม
อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ กำลังเช็คกันอยู่ว่าทางเขาเองก็มีการเหมือนกับออกเป็นแถลงการมาว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขา
ค่ะ อือหือ
เหมือนจะพูดในทำนองเหมือนกับว่าเราสร้างสถานการณ์เองหรือเปล่า
อืมอืม
เพื่ออะไรอ่ะ เราคำถามเราก็ต้องถามว่าเพื่ออะไรทีนี้
ใช่ใช่
วันนี้นายกเองก็มาพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมคะ บอกว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายเนี่ยมองว่าสิ่งที่มีออกมาเนี่ยมาตรการมันเบาไป
อือหือ
นะคะ ก็มีการประชุมกับสภาความมั่นคงเรื่องกรอบระยะเวลาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระงับปฏิญญาร่วมกัมพูชา ก็มีคำถามเหมือนกันว่าจะระงับถึงเมื่อไหร่
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นายกเองก็บอกว่าก็จนกว่ากองทัพไทยจะเห็นว่าการเป็นปฏิปักษ์ของเขาเนี่ยมันไม่มีแล้ว ส่วนที่ล่าสุดกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนวางทุ่นระเบิด นายกก็บอกว่า ก็ดูดูกันพื้นๆคือประเทศไทยไม่มีระเบิดแบบนั้น
อืม
อ่าไทยไม่เคยครอบครองระเบิดแบบนั้นเพราะงั้น
ในกัมพูชามีไหม
กัมพูชามีไง
คือใช้ทุ่นระเบิดรุ่นนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ ไอ้ทุ่นระเบิดรุ่นนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นของกัมพูชามีมีจำนวนมากและไทยไม่เคยมีครอบครองเลย
อืม
แล้ววัตถุที่เจอนั้นก็เป็นวัตถุที่เป็นรุ่นรุ่นที่มีการระบุในการซื้อขาย จากจีนจากรัสเซียเหล่านี้มีการบอกมาอยู่แล้วแล้วที่สำคัญก็คือไทยไม่เคยมีครอบครองระเบิดรุ่นนี้
อืม อ่าถ้างั้นก็
อันนี้เป็นข้อแรกที่พิสูจน์ได้
โอเคถ้างั้นก็สิ่งที่ต้องทำก็คือทำให้ทำให้การพิสูจน์เนี่ยมีความเป็นทางการขึ้นมาใช่ไหมคะพอมันเป็นทางการสิ้นสงสัยแล้วเนี่ยไทยสามารถมีปฏิบัติการทางทหารได้แต่ไทยจะมามีปฏิบัติการทางทหารในตอนนี้ก่อนที่จะทำให้การพิสูจน์เป็นทางการอ่ะ
อืม ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ ไม่ได้
ไม่ได้เพราะจะทำให้ให้เราเสียเปรียบในทุกๆทางเนอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็มีข้อเสนอหนึ่งจากเสนง พลโทพงศกรรอดชมพูนะคะก็เห็นมีโพสต์ใน
รอดชมพูค่ะ
Facebook เหมือนกันอ่ะเพื่อไม่ให้คลาดเคลื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟังคือพลโทพงศกรเนี่ยพูดในแนวว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ คือถ้ามันมีความชัดเจนอย่างที่คิดกันเนี่ยนะปฏิบัติการทางทหารที่จะทำได้เนี่ยค่ะคือการไปจัดการกับหน่วยที่เขาเรียกว่าหน่วยทหารช่างของกัมพูชาอ่ะโบขออ่านให้ฟังแต่ต้นนะ เรื่องละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการวางระเบิดในเขตไทยจนมีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบนบกเป็นรายที่เจ็ดนี้นะคะ พลโทพงศกรบอกว่าไทยควรทำโดยฝ่ายการเมืองคือการแจ้งชาวโลกสร้างข่าวใหญ่เพื่อให้ไทยมีความชอบธรรมในการใช้กำลังอ่ะอันนี้ต้องติ๊กว่าทำแล้วนะ แต่ต้องใช้กำลังให้ได้สัดส่วนนะคะก็คือไม่เกินเหตุนะคะให้ได้สัดส่วนส่วนตัวเห็นว่าควรโจมตีหน่วยทหารช่างของกัมพูชาให้ละลายหมดทั้งหน่วยเพียงหน่วยเดียวเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการวางระเบิดใหม่จากฝ่ายกัมพูชา
อืม
โดยต้องทำทันทีพร้อมกับฝ่ายการเมือง จากนั้นยืนยันว่าไทยยังยึดแนวทางสันติภาพเดิมไม่ต้องลงนามใหม่โดยขอให้กัมพูชาทำตามข้อตกลงโดยเคร่งครัด ทั้งนี้กัมพูชาจะบอกว่าไทยวางระเบิดเองเหยียบเองโดยหวังว่าไทยจะเปิดการบุกใหญ่เพื่อเพื่อดึงเรื่องกลับไปสหประชาชาติให้ได้ ไทยต้องไม่พลาดเรื่องนี้นะคะท่านบอกอย่างนั้น
อืม
เวลานี้เป็นงานของฝ่ายการเมืองที่ต้องไม่โยนให้ทหารเพราะผิดขั้นตอนครับอ่ะ keyword อยู่ที่คำว่าขั้นตอนแหละว่าขั้นตอนพิสูจน์ความจริงต้องเป็นทางการก่อน
อืม อืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อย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 วาง ทางเดินต่อ
อืม
อืม